นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ไฟพิศวาสลวง ตอนที่ยี่สิบแปด ตอนจบ หลังจากนั้นหนึ่งปีเศษ เอมิกาก็จดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการกับโรเจอร์ ข่าวของทั้งคู่โด่งดังไปทั่วเพราะถึงแม้คนของโรเจอร์จะคอยรับส่งเธอแต่แทบไม่เคยเห็นทั้งคู่ออกงานหรือไปไหนมาไหนด้วยกัน นักข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในงานแต่ง แต่บรรดาเพื่อนดาราก็ต่างลงภาพงานแต่งงาน ที่สุดแสนจะอลังการไม่แพ้งานของใครๆ ภาพแหวนรูปหัวใจสีชมพูโดดเด่นที่นิ้วนางข้างซ้ายของเอมิกา และภาพต่อมาคงไม่พ้นดอกลิลลี่ในมือของเจ้าสาวที่ส่งต่อถึงมือของผู้จัดการจอมวางแผน เพราะอยากให้เพื่อนแต่งงานกับศักดาเสียที ฝ่ายชายได้แต่อ้ำอึ้ง เพราะยังลักลอบแอบมีอะไรกับอีกฝ่าย และทั้งคู่ก็ยังมีความสุขดี ไม่ได้คิดถึงอนาคต ส่วนทั้งเธอและโรเจอร์ก็ยังแยกตัวกันออกมาอยู่ที่เพนท์เฮาส์ เพราะเยาะชอบอยู่กันเองแบบส่วนตัว และไม่เคยมีปัญหาต่อกัน อาทิตย์ละวันสองวันถึงจะแวะเวียนไปรับประทานอาหารกับคริสและอิงจันทร์ เพราะยัง เพราะน้องยังต้องเรียนต่อโทจึงกลัวพ่อแม่จะเหงา ส่วนหวาน ลูกหยีพาเข้าวงการบันเทิง แม้บทบาทจะไม่ค่อยโดดเด่น เพราะหนักไปทางเซ็กซี่ แต่ได้ยินว่าจิระคือแขกประจำที่มาเยี่ยมเยียนหวานเพราะเพิ่งจะหายโง่ หลังจากแอบถามโรเจอร์จนได้ความมาว่าสาวที่ตนนอนด้วยนั้น แล้วเข้าใจว่าเป็นเอมิกานั้นคือหวาน และจิระก็ติดใจสาวร้อนแรงคนนี้จนโงหัวไม่ขึ้น สงสัยจะรักกันเพราะเซ็ก ส่วนมรกตถูกส่งไปอยู่เมืองนอก และไม่เคยมีใครได้ยินข่าวลูกสาวของรัฐมนตรีขาวีนคนนั้นอีกเลย เสียงครวญจากนางเอกสาวที่กลับมารับบทนางเอกอีกครั้ง จนแฟนๆรอผลงานที่จะออกมาเรียกเรตติ้งได้อย่างดี เพราะคู่พระเอกที่อายุน้อยกว่า บทพระเอกแอบรักรุ่น แอบรักรุ่นพี่ บทนั้นทำให้โรเจอร์หวงเมียแบบสุดๆ เพราะเล่นจูบจริงกับหนุ่มที่เพิ่งผ่านยี่สิบมานิดๆ คราวนี้คนขี้หวงจึงทรมานเมียอย่างหนัก เพราะกลัวเมียจะปันใจไปหาหนุ่มหน้าใส อย่าทรมานกันได้ไหม อีตาหื่นขี้หึงเอ้ย เอมิกายังคงร้องด้วยเสียงอันแหบแห้ง เพราะเธอถูกเขาลวนลามท่อนล่างอย่างหนัก แถมยังไม่ยอมพาเธอไปถึงจุดหมายปลายทาง จนเมียสาวบิดกายเร่าๆด้วยความทรมานทรกรรม พอจะลวนลามเขาคืนบ้าง เขากลับคำรามใส่จนเธอหมดทางจะเยียวยา เป็นสีสันให้กับชีวิตคู่ ทั้งที่หวงแล้วทำไมถึงยอมให้เธอไปเล่นละครอีกครั้งกันเล่า เพราะเขาไม่คิดว่าเธอจะจูบจริงนะสิ แถมไอ้เด็กหน้าใสนั่น มันก็ดันไม่ยอมลดละ สงสัยกลัวไม่ดังพอ ขนาดเขารู้ว่าจะมีฉากนี้ทันเห็นตอนเข้าฉากพอดี ทำเอาคนในกองทำหน้าไม่ถูกเพราะโรเจอร์แค่พัก ทักพอเป็นพิธีแล้วจบจากฉากนั้น เขาก็รีบพาเมียกลับบ้านทันที กว่าเกมกามจะจบสิ้น เอมิกาก็แทบคลาน ปากอิ่มเอมมีรอยแตกนิดๆ เพราะหิวน้ำจนคอแหบแห้ง สุดท้ายสิ่งที่เขาเอามาป้อนก็ดันเป็นไวน์ผสมโค้ก พอเมาได้ที่ก็ถูกจัดหนักจัดเต็มอีกรอบ ไหนว่าไม่โกรธไง พอฟื้นขึ้นมาได้ก็กลายเป็นเธอที่ต้องง้อเขา เอมิกาพาร่างที่อยู่ในชุดผ้าแพรกอดร่างกายกำยำที่สวมเพียงบ็อกเซอร์ ไม่โกรธแค่มีอารมณ์ เธอหันไปมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ เขายกไวน์ขึ้นชูบนอากาศเหมือนจะดื่มฉลอง อะไรนะ นี่คุณมีอารมณ์ตอนที่ฉันจูบกับผู้ชายคนอื่นงั้นหรอคะ เขาทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ โรคจิต เธอว่าเขาแล้วหันหน้าหนีแต่ยกไวน์ขึ้นดื่มทั้งขวด ทำท่าปั้นปึงใส่เขาแล้วเดินเข้าครัวพร้อมกับไวน์ขวดนั้น ร่ำกำยำเดินตามเมียและไวน์อย่างมีความหมาย ผมแค่อยากเปรียบเทียบว่ารักใสๆมันจะสะใจเท่าพิศวาสตบจูบได้ยังไง เฮ้อ ทำอย่างกับเด็กนั่นจะติดใจฉันอย่างนั้นแหละ เธอวางขวดไวน์ลงหลังจากดื่มอีกอึกใหญ่จนผิวเริ่มแดง ทั้งที่แดงอยู่แล้วเพราะเขาใช้เคราทรมานผิวนวลๆจนเธอแทบคลั่ง เอมิกาเริ่มค้นขนมปังโฮลวีตในตู้เย็นขึ้นมาวางบนกระทะ และเริ่มทำแซนด์วิชของเขาและเธอแบบง่ายๆ ทั้งที่ตอนนี้เกือบจะสี่ทุ่มแล้ว โรเจอร์หยิบเชอร์รี่ขึ้นมาจากกล่อง กัดไปหนึ่งลูกแล้วป้อนเธอด้วยปากอีกลูก ตวัดชิวหาหยอกล้อตามประสาสามีภรรยา แล้วป้อนไวน์ให้กันพอให้รู้รู้รสเสน่หาที่เธอไม่ควรมีต่อเขาน้อยลงไปกว่าเดิม คงเพราะหิวถึงยอมหยุดกินแซนด์วิช และเริ่มคลุกวงในกันต่อ โดยไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก เอมิการู้ดีว่าเขาโกรธ แต่ละครเรื่องนั้นมันก็เรียกเรตติ้งดีเกินคาด จนเธอออกงานอีเวนต์กับหนุ่มคนนั้นบ่อยๆ โรเจอร์ชักจะเลือดขึ้นหน้าด้วยความหวงเมีย และความหวงเมียของเขาก็ทำให้เอมิกาถึงกับไม่สบาย เช้าวันหนึ่ง เธอตื่นไม่ไหว หน้ามืดเวียนหัว จนต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไปอาเจียนโก่งคอในห้องน้ำจนคอคอแหบแห้ง ต้องยกเลิกงานอีเวนต์อย่างกระทันหัน คิดว่าคงเพราะพักผ่อนน้อยเกินไป เพราะโรเจอร์กวนใจเธออย่างไม่หยุดหย่อน ขนาดหลับไปแล้วก็ยังอุตส่าห์ปลุกขึ้นมาทรมานกันต่อ ทำเอาโรเจอร์รู้สึกผิด เอมิกาไม่โกรธแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมอาการเวียนหัวของเธอถึงเป็นแค่เพียงตอนเช้า จึงนึกขึ้นมาได้ก่อนจะชวนลูกหยีไปตรวจที่โรงพยาบาล โดยไม่ยอมบอกเขา เมื่อหมอได้ตรวจอย่างละเอียดและเมื่อหมอถามถึงรอบเดือน เธอจึงเก็ต โอ้ my god เอมิกาหน้าซีดก่อนจะขนลุกพรึบ เธออ้าปากค้างพูดไม่ออกอยู่หลายวินาที แล้วเริ่มแน่ใจว่าเธอน่าจะท้อง และเมื่อคุณหมอตรวจอย่างแน่ชัดถึงเพิ่งรู้ว่าเธอท้องได้แปดสัปดาห์แล้ว โรเจอร์ตามมาที่โรงพยาบาลหลังจากชิดแจ้งว่าภรรยามาหาหมอ เขาจึงทันได้รู้ข่าวนั้นด้วย เอมี่ เขาเรียกเธอ สีหน้าซีดเผือดก่อนจะแดงก่ำ เขาทรุดตัวลงรู้สึกหน้ามืด อย่างกับคนแพ้ท้อง เอมิกาใจหายวาบ เพราะคิดว่าเขาไม่ดีใจที่ เธอกำลังจะมีลูกและเขากำลังจะเป็นพ่อคน เพราะทั้งคู่ไม่เคยพูดถึงเรื่องลูก และเธอก็คิดว่าเธอสามารถคุมได้ คงมีสักคืนหรือสองคืนที่เธอลืมกินยาหรือผิดเวลาไป แต่พอเขาเงยหน้ามองเธอ เธอก็เห็นเขาน้ำตาคลอคลอ เอมี่ ผมกำลังจะเป็นพ่อ เขาพูดเสียงแหบแทบไม่มีเสียง ก่อนจะอ้าแขน เอมิกาจึงยิ้ม เขาแค่ตั้งตัวเท่าไม่ทันเท่านั้นเอง ไม่ได้รังเกียจลูกของเธอ เธอเข้าไปกอดเขาลูบหลังลูบไหล่ชายตัวโตที่ทำอะไรไม่ถูก พ่อจ๋า เขาเงยหน้ามองเธอ ผมได้ยิน ผมอยากได้ยินคำนั้นจากลูก เขาบอก นะหน้าตายังแดงๆ เอมิกาจึงหัวเราะทั้งน้ำตา คุณหมอและพยาบาล ลูกหยีจึงประทับใจกับภาพที่หาดูได้ยากเหลือเกิน เขาคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ จูบหน้าท้องเธอพลางกระซิบ บอกลูกที่ไม่รู้ว่าจะได้ยินสิ่งที่เขาพูดไหม พ่อรักลูก พ่อรักแม่ของลูกเหลือเกิน และแล้วเรื่องนี้ก็จบลงด้วยความอบอุ่นและเข้าใจ เพราะทั้งคู่กำลังจะมีสัญญาใจที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเขาเอง อวสานจบแล้วนะคะ นี่เป็นตอนตอนจบจบเลยนะ <laughs> จบอวสานของไฟพิศวาสลวงนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปก็ตาฝากเรื่องเดิมนะ เรื่องเอ่อผู้สนับสนุนนะคะ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะลงนิยายเรื่องใหม่เลยหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเรื่องผู้สนับสนุนยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ